เอาละครับก็กราบสวัสดี YouTube แล้วก็โซเชียลด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV นะฮะรายการแห่งความเกรียนนะแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะไม่ได้มาเกรียนใครไงเราจะมาให้ความรู้แก่คุณผู้ชมนะแม่รายการเราก็มีสาระเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะก็วันนี้นะก็จะมาสอนกดติดตามแบบว่าอย่างไงล่ะกดเข้าเกมแบบไม่มีเป็นเพื่อนนะครับอย่างไงล่ะไม่มีเป็นเพื่อนแล้วจะเข้าเกมยังไงคุณผู้ชมอาจจะสงสัยไงนะแต่วันนี้เราจะมาสอนกันเลยนะก็ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามช่องน้องคิริชาด้วยนะคิริชา 8K2 ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะก็ฝากกดติดตามด้วยนะเขาก็จะลงเกี่ยวกับ One Piece Legendary นะก็หลายคลิปเลยนะก็ไปดูกันได้นะฮะแล้วก็ Discord ใหม่นะ Discord ใหม่ของผมนะก็อันนี้คือ Discord ใหม่นะก็ เข้าไป ใน Discord ใหม่ได้นะเพราะว่า Discord เก่าก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างไงล่ะ จะเปลี่ยนเป็นร้านขายของนะก็เราจะเปลี่ยนดิสใหม่นะฮะเพราะว่ามันมีหลักการขึ้นเยอะไงนะดูดิโอ้หลักการขึ้นเยอะไหมนะแต่ว่าคุณผู้ชมก่อนเข้ามาต้องเข้ามายืนยันตัวตนก่อนนะอย่างไงล่ะ ยืนยันตัวตนนะวิธีการยืนยันตัวตนก็อยู่ในช่องนี้นะช่องสุดท้ายเลยนะฮะก็จะมีบอกนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจ อ่านนะฮะเราก็มายืนยันในมือถือได้นะเพราะว่าในมือถือมันยืนยันง่ายกว่าไงให้คุณผู้ชมพิมพ์ตามผมนะฮะพิมพ์ว่าคำนี้นะฮะหรือว่าก๊อปเพื่อนมาก็ได้นะพิมพ์มาเลยนะเนี่ยแม่ก๊อปมาวางฮะพอก๊อปมาวางแล้วมันจะมีบอทขึ้นนะพิมพ์เสร็จแล้วให้ส่งชื่อเกมมาเลยนะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปนะตามนี้เลยนะก็ชื่อเกมผมชื่อ Ninja X3D2 นะคุณผู้ชมก็เข้าไปได้นะ เข้าไปกดติดตามได้นะครับผม นะก็แค่นี้เราก็ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยนะคุณผู้ชมครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับมา ก็ให้คุณทุกคนนะมาที่ฟันเฟืองฮะตรงฟันเฟืองตรงนี้นะฮะกดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ setting นะนี่อ่านภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษออกด้วยเว้ยWindows ก็ไม่อัพแม่งอายชิบเป่งเลย <laughs> นะโอเคครับพอมาถึงแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะก็ให้คุณผู้ชมเลือกอันที่3นะนับ1 2 3นะเป็นคำว่า PRIVA นะแล้วก็ CH นะครับกดเข้าไปเลยอันที่3นะครับ นะจากนั้นแล้วก็มันจะมีอย่างนี้นะฮะเข้ามาหน้านี้แล้วให้คุณผู้ชมเลื่อนมา ให้สุดเลยนะจนกว่าจะเจอคำว่า OTHER นะครับ setting อะไรเนี่ยแหละนะครับแล้วเราก็สามารถ กดอันเนี้ยกดอันเนี้ยกด กดอันนี้ทุกคำเลยกดตามผมนะตั้งค่าตามผมได้เลยนะ นะครับตั้งค่าตามผมเลยนะครับ นี่ตั้งค่าตามเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะต่อไปครับขั้นตอนต่อไปยังไม่เสร็จนะขั้นตอนต่อไปเราก็ ค้นหาชื่อเกมคนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมกับเขาด้วยนะ เข้ามาเล่นเกมกับสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยนะครับก็พิมพ์ไปนะครับ Ninja X3D2 โอเครอขึ้นก่อน เอาละครับมาแล้วฮะอันนี้คือไม่มีเป็นเพื่อนนะแต่ว่าเราสามารถเข้าได้นะ แม่งนินจาโคตรเยอะเลยนะขอดูอีกใหม่ <laughs> ขอดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ นินจาเยอะสัตว์เลยนะ <laughs> มาจากไหนเยอะแยะนะนินจา25นะนินจา 3D 2Y นินจา 3D 20 โอ้มาเต็มเลยอ่ะโอ้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากดเข้านินจา2นะนี่คือรหัสจริงก็จะเป็นใส่หน้ากากแบบนี้แหละนะครับ นะแต่ว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนชุดก็ได้นะ เนี่ยกดคนติดตาม 1,600 ก็หรอเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลย <laughs> เพิ่งเห็นไงนะก็นี่คือคนที่เราจะจอยเข้าไปใช่ไหมเขาก็อยู่ในเกมนะครับตอนนี้นะก็ให้คุณผู้ชมนะมาที่ตรง3ปุ่มนี้เลย ไม่ว่าจะมือถือหรือว่าคอมนะก่อนจะกดก็ล้างมือให้สะอาดนะไม่เกี่ยว <laughs> มันก็เหมือนกันนะในมือถือกับคอมนะครับก็กด3ขีดนะแล้วก็กดคำว่า follow นะเห็นไหม กดคำว่า follow ไปเลยนะ แล้วจากนั้นเราก็สามารถเข้าเกมเขาได้แล้วนะมันจะมีคำว่าจอยขึ้นมานะ นี่นะครับก็มีคำว่าจอยขึ้นมาแล้วนะแสดงว่าเราสามารถอันนี้คือเราติดตามเขาแล้วไงนะครับนี่ เราก็สามารถจอยได้เลยแบบไม่มีเป็นเพื่อนเห็นไหมเราไม่ได้แอดด้วยไง นะครับแล้วไอ้ฟันเฟืองกูหายไปไหนวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติดตามมันก็จะไม่สามารถจอยได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ follow อะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม นี่ฮะมันจะไม่มีคำว่า follow หรือว่า join นะเห็นไหม เราต้องกด follow ก่อนนะ follow คือการติดตามนะ จากนั้นเราก็สามารถเข้าเกมไปเล่นกับเขาได้เลยนะครับเราก็จะเจอเขาในเกมเลยนะครับก็กดจอยเข้าไปได้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีความรู้หรือว่าอะไรก็ ช่วยอย่างไงล่ะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเป็นช่วงไม่มีคลิปจะลงไงแล้วก็ช่วงกูว่าง <laughs> แล้วก็กูเหงาด้วยนะก็เลยเอามาทำคลิปสอนนะ นะครับก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับบ๊ายบาย